สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Gran Turismo part ที่ห้าสิบสี่ ใช่ไหม อยู่กับไทกราของเรานะฮะ อ่า อะไรวะแป๊บนึงนะ นึกก่อน ไอ้นี่ เอ่อ OPEL เออ วันนี้เรามาเล่นถ้วย OPEL นะฮะ OPEL ไทกรา มีถ้วยเดียวด้วยนะฮะ นี่ไง สั้นๆ ไม่ถ้วยเดียวหรอก มีรุ่นเดียวนะฮะ มีสองถ้วย มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะฮะ Special Route ไฟ โอ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โห มันแต่งให้กูซับต่ำเลยนะฮะ สิบสามกำลังดี โอเค ไปกันเลยดีกว่า อืม รถอะไรดูกากมาก มา มาจัดไป อุ๊ย ลืมเปิดอนาล็อกอีกแล้วนะฮะ เออ ค่อยดูหลากสีขึ้นมาหน่อยนะฮะ โอเปอร์ แต่มึงก็ยังมีสีซ้ำขนาดสีเยอะขนาดนี้นะฮะ อืม กันล้อหน้านะฮะ อ่า ชอบรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมากเลยคันละห้าแสนนะฮะ สีดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าเป็นของ OPEL นะฮะ เล่นดีมากคันนั้นนะฮะ รู้สึกว่ารถพี่แกที่ทำมาขายรุ่นธรรมดาจะขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ แต่รุ่นที่พี่แกมาทำแรลลี่ที่พี่แกทำขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ เพิ่มกำลังกำลังอะไรนี่แบบ เยอะมาก ไม่ไหว ไม่ไหว อืม มา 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 รีบไปดีกว่านะฮะ อืม อืม โอ้ยใกล้จะผ่านรอบแรกรู้สึกว่า ถนนสนามมึงนี่ยาวพอตัวนะฮะ แต่พอมาลองนึกถึงภาคแรกนะฮะอยากอยากให้มีสนามภาคแรกรูทสิบเอ็ดมานะฮะภาคสองโดนตัดออกภาคสามกลับมานะฮะแต่ว่าเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะฮะ แหมแต่ว่าความคลาสสิกในภาคแรกมันมันต้องภาคแรกจริงๆอ่ะต้องคลาสสิกแบบนั้นนะฮะ แต่ดูน่าเล่นที่สุดแล้ว โอ้ย นี่กูขี่รถสายหรือว่ายังไงเนี่ย เหมือนเราขี่รถสายมากเลยนะฮะค่ะรถมันขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันขี่ซะสายเดีย โอ้ย จัดไปนะตรงไปเรื่อยๆยาวไปเลย แนะ มึงนี่แบบเฉียวเฉียวให้ได้เลยนะฮะ แวบนิดนึงนิดนึง โอ้ยโอ้ยชนจนได้เออให้มันได้อย่างงี้สิ แวบ แวบ หนึ่งจุดหกนะฮะเหมือนกันหมดเลย ก็อยากจะเสียเงินสักห้าแสนนะฮะแต่ว่า นั่งคิดๆดูนะไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ฟังนะบอกคุณคุณฟังดูแบบไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ มาต่อไปก็ทำให้มันเป็น Racing Style นะฮะ น่าซื้อมาก Racing Style เห็นแล้วแบบมืออยากกดซื้อมากเลยนะฮะแต่ดูเงินในกระเป๋าตัวเองแล้วแบบ เอาแค่นี้ก็พอ <laughs> นี่แหละ แค่นี้พอนะฮะ อ่าลุ้นกันว่าจะได้เล่นด่านอะไรนะฮะ Deep Forest โอเค ก็ยังดีนะฮะด่านไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่ นึกสภาพมันต้องมาแข่งรถคอร์สอะไรเงี้ยรถแม่งแรงเท่านี้ปวดหัวมากอะถึงจะมีแค่วงกลมก็เถอะนะครับแต่แม่งด่านมันยาวมาก หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะฮะฝาแฝด อยู่ที่ฝีมือแล้วแหละฮะตอนนี้ พวกมึงได้แต่งกันมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถพวกมึงดูกากกันมาก ลงยากก่อนเลยนะฮะ อืม ชิวๆมากนะวันนี้ขับแบบชิวๆไปเลย ไม่ต้องหมายอะไรมากนะฮะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง คิดว่าจะกระแทกอีกแล้วนะฮะ อืม ในสุดก็ชนกันได้นะฮะ กะจะขี่ clean race ที่จริงมันไม่ clean race ตั้งแต่ตรงที่มึงลงหญ้าแล้วนะฮะ กำ ตามมาทันแล้วนะฮะ ขี่พลาดนิดพลาดหน่อย พวกนี้นี่มากันเลยนะฮะ การจะทำ clean race นี่คือยังไง ความหมายของ clean race คือแบบว่าขี่ไม่ลงหญ้า ขี่ไม่ชนเลยนะและการขับแบบใสสะอาด ซึ่งบอกเลยว่า ไม่ใช่ทางพี่นะครับ <laughs> เอาไว้ เอาไว้ฝึกไว้ตอนเล่นตอนสอบไปขับขี่ก็พอนะฮะ ตอนเล่นจริงๆลงหญ้าแหลกนะฮะ อันไหนลัดได้กูพยายามลัดให้มากที่สุดนะฮะ โหดร้ายมาก จริงๆการฝึกใบขับขี่มันเป็นการนั่นไง ทดสอบการขับเป็นคนขับที่ขับแบบมีน้ำใจนักกีฬานะฮะ จริงๆถ้าเกิดว่า มันเป็นชีวิตจริงคงไม่ขี่ลงหญ้าอย่างนี้หรอกนะครับ <laughs> จริงๆเลย ไม่ขี่แย่ขนาดนี้นะชีวิตจริง โหถ้าชีวิตจริงขี่แย่ขนาดนี้กูตาย แต่ข้างหลังมึงตามมาเร็วมากนะฮะ ตามมาเร็วมาก แบบ บ้าคลั่งนิดนึงขี่แบบบ้าคลั่งนะฮะ ตามสไตล์ของเรานะฮะขี่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะเท่าไหร่ เน้นลงหญ้าพบพบพบ โอ้ย แวบ สไตล์ผมนะฮะ ลงหญ้าลงหญ้า เออ โอ้จัดไปสวยงามนะฮะ อ่าฮะแต่นึกอะไรอยู่นะฮะ ตอนนี้ ได้มาห้าพัน ผมไม่ได้กับแปดหมื่นที่กูเสียไปเนี่ยเซฟก่อน แล้วก็ผม part หน้า part หน้า นึกก่อนนะ part หน้าเล่นรถอะไรดี อืม เมื่อกี้เห็นใกล้ๆเหมือนมี ที วี อาร์ ใช่ไหม อืม ดูก่อนว่าจะเอา ที วี อาร์ มาเล่นดีไหมนะฮะ อ่า จากัว จากัวมีถ้วยไหม จากัวไม่มีถ้วยนะ สบายไปหนึ่งอันแล้ว โลตัส โลตัสมี แล้ว ที วี อาร์ ล่ะ เออ ที วี อาร์ มีนะฮะ มันเอา ที วี อาร์ ก่อนเลย สำหรับ part หน้านะฮะ ผมจะเล่น ที วี อาร์ แล้วก็โลตัสนะฮะ ใกล้กัน อีรถเฮงซวยอีกแล้วนะฮะ โลตัสกับ ที วี อาร์ แน่นอน part หน้า สำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ